สุภาพสตรีผู้หญิงเหล่านี้แหละก็เลยมาเอาตัวผู้ชายเนี่ยไปอยู่ด้วย เขาเดินเข้าไปในป่าแล้วก็หายตัวไปเลยคุณตาคนนั้นน่ะเขาก็ออกมาเองแต่ว่ามิติเวลาของเมืองแม่ไม้อาจจะไม่เท่ากันนะ สวัสดีครับพบกับผมนายแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะในวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรนะครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องผีแม่ไม้ไหมครับเคยสัมผัสคนใกล้ตัวโดนแม่ไม้ผีแม่ไม้มาเอาตัวไปได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาจากทางไหนสามารถที่จะคอมเมนต์หรือพิมพ์ข้อความเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคนส่วนใหญ่ครับเราจะได้ยินผีแม่ไม้จากเวลาที่มีชายหนุ่มเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุคุณผู้ชมอยู่ๆแข็งแรงดีสบายดีนี่แหละเข้านอนแล้วก็ไม่ตื่นมาเลยบางครั้งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ติดๆกันหลายๆคนนะครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันก็เลยมีความเชื่อมีเรื่องเล่าว่าอ๋อ ผีแม่ไม้นี่เองที่มาเอาตัวชายหนุ่มเหล่านี้ไป ถามถึงที่มาที่ไปเรื่องของผีแม่ไม้เนี่ยมีตำนานจริงๆต้องบอกว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของเมืองลับแลด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเมืองลับแลเนี่ยเป็นเมืองที่เขาเล่ากันว่ามีแต่ผู้หญิงอยู่ในนั้นมีแต่ผู้หญิงนะคุณก็ไม่มีประชากรเพิ่มถูกไหมครับเขาก็ต้องไปหาผู้ชายมาที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกหลานเพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นประชากรในเมืองลับแลเหล่านี้แหละสุภาพสตรีผู้หญิงเหล่านี้แหละก็เลยมาเอาตัวผู้ชายเนี่ยไปอยู่ด้วยนี่คือตำนานแล้วก็เรื่องเล่าที่เล่ากันอยู่ในหลายพื้นที่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแม้แต่ในจังหวัดบ้านเกิดของผมราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรีแถวนั้นก็มีเรื่องเล่าแบบนี้อยู่เหมือนกันเมืองลับแลเป็นเมืองที่ไม่ได้อยู่กับมิติปกติของคนเราคุณผู้ชมมีเรื่องเล่าที่ผมเคยได้ยินตั้งแต่สมัยเด็กๆครับคือในแถวบ้านเมืองผมตอนนั้นก็จะมีป่ามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่นะก็จะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาเดินเข้าไปในป่าแล้วก็หายตัวไปเลย ทุกคนก็แบบออกตามหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหากันอยู่ 2-3 เดือนนะครับแต่ต่อมาเนี่ยคุณตาคนนั้นน่ะเขาก็ออกมาเองแข็งแรงนะคุณผู้ชมไม่ได้ดูแบบเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยเขาบอกว่าเขาว่าหลงเข้าไปในเมืองเมืองนึงน่าแปลกเมืองนั้นน่ะมีแต่ผู้หญิงอยู่หมดเลยนะครับแต่คุณตาโชคดีนะเขาก็ปล่อยคุณตากลับออกมาคุณตาบอกว่าเนี่ยไปนอนอยู่คืน2คืนทุกคนว่าฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอข้างนอกเนี่ยตามหาคุณตากันตั้ง 2-3 เดือนแต่ว่ามิติเวลาของเมืองแม่ไม้เมืองลับแลหรือเมืองลึกลับอันเนี้ยกับมิติเวลาของคนข้างนอกเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะ ถ้าคุณผู้ชมเคยดูตำนานหรือว่าได้ยินตำนานของญี่ปุ่นเรื่องโมโมทาโร่ที่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งหายเข้าไปในเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองใต้บาดาลอะไรลักษณะแบบนั้นกลับมาอีกทีปรากฏว่าเพื่อนฝูงของเขาแก่ไปหมดแล้วเขาหายไปไม่กี่วันเอง ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าความเชื่อเหล่านี้ครับผมเชื่อว่ามีอยู่ในทุกๆพื้นที่ของโลกใบนี้แหละรวมถึงเรื่องผีแม่ม่ายนี่ด้วยครับก่อนจะไปฟังเรื่องราวของผีแม่ม่ายกันต่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเราติดตามข่าวในสังคมไทยมาย้อนหลังไป5ปี10ปีเนี่ยจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับการเสียชีวิตของชายหนุ่มในวัยแข็งแรงประมาณ 20-50 ปีเข้านอนแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาเลยบางคนก็เรียกว่าโรคไหลตายบางคนก็บอกว่าผีแม่ม่ายมาเอาตัวไปโดยเฉพาะถ้าใครเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากผีแม่ม่ายมาเอาตัวชายหนุ่มไปเนี่ยเขาก็มีกลวิธีแบบแก้ปัญหาหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะให้หนุ่มๆในหมู่บ้านนั้นทาปากทาเล็บสีแดงแต่งหญิง เพื่อจะหลอกว่าที่นี่ไม่มีผู้ชายนะจ๊ะหรือบางบ้านเขาก็เอาประหลัดขิกมาวางไว้ผีแม่ม่ายมาอ่ะไม่เอาผู้ชายไปละเอาอันนี้ไปแทนอย่างนี้ก็มีนะครับหรือบางบ้านก็จะแขวนเสื้อแดงนู่นนี่ต่างๆนานาทั้งหมดเนี่ยเป็นกลวิธีเป็นเทคนิคของแต่ละพื้นที่ซึ่งผมมองว่าก็ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะแก้ปัญหาวิธีไหนผมมองว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสบายใจแล้วถ้าการแก้ปัญหาแบบนั้นไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมว่าก็ไม่เสียหายเลยนะคุณผู้ชม ทีนี้อันนี้คือเราอธิบายกันในทางของปาฏิหาริย์ไสยศาสตร์เหนือจริงนะครับในทางการแพทย์เนี่ยเมื่อมีชายหนุ่มเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยการแพทย์ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาแพทย์เมื่อสักประมาณ30ปีก่อนเนี่ยนานมากเลยเนาะคุณ30 ปีก่อนเนี่ยก็มีเรื่องราวเหล่านี้อยู่เกิดขึ้นบ้างเหมือนกันมีแคมป์คนงานหนุ่มๆเลยครับนอนแล้วก็ไม่ตื่นสักพักอีกวันสองวันเพื่อนคนงานในวัยเดียวกันก็เป็นเหมือนกัน ในแคมป์คนงานก็ลือว่าผีแม่ม่ายมาเอาตัวเขาก็แก้ปัญหาด้วยการให้หนุ่มๆคนงานแต่งหญิงทาเล็บทาหน้าทาปากอะไรอย่างเงี้ยกันไปทางการแพทย์เขาก็พยายามศึกษานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นการศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ก็พัฒนาต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันนะครับองค์ความรู้เรื่องของการไหลตายเขาพบว่า โรคนี้มักจะเกิดกับชายหนุ่มซึ่งอายุอยู่ในราวประมาณ 20-50 ปีซึ่งเป็นวัยแข็งแรงมากเลยนะครับอันที่2พบว่าสาเหตุที่จะอธิบายการเสียชีวิตของชายหนุ่มเหล่านี้ก็คือมันมีความผิดปกติของยีนที่ควบคุมโปรตีนที่โปรตีนนี้มีหน้าที่ในการนำสารที่ชื่อว่าโซเดียมเข้าไปในกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจก็จะทำงานได้อย่างเป็นปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โปรตีนเนี้ยผิดปกติไป กล้ามเนื้อหัวใจก็ไม่สามารถที่จะใช้โซเดียมได้เหมือนเดิมโซเดียมไม่สามารถเข้าไปเป็นแหล่งพลังงานในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจได้เหมือนเดิมก็ส่งผลทำให้หัวใจเต้นผิดปกติทำให้หัวใจเต้นพลิ้วไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ตามปกตินะครับก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถเสียชีวิตได้ ซึ่งเมื่อเกิดจากเรื่องของยีนเรื่องของการนำโซเดียมเข้ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเขาก็ศึกษาต่อพบว่ามันเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ครับแล้วยีนพวกนี้สัมพันธ์กับโครโมโซม Y ด้วยเพศชายเนี่ยเรามีโครโมโซมคือ XY ถูกไหมครับเพศหญิงเนี่ยคือ XX เพราะฉะนั้นถ้ามันสัมพันธ์กับโครโมโซม Y เนี่ยนี่คือเหตุผลและคำอธิบายว่าเหตุใดไหลตายจึงเกิดกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะครับเราแทบไม่ได้ยินข่าวไหลตายในสุภาพสตรีเลยถูกไหมครับคุณผู้ชมอาการไหลตายได้รับการวินิจฉัยและวิจัยทางการแพทย์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเราจะป้องกันอะไรได้ไหมต้องบอกว่าพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่าพ่อแม่เป็นแล้วลูกจะเป็นทุกคนนะครับแปลว่าพ่อแม่เป็นญาติผู้ชายในบ้านเป็นลูกก็มีโอกาสเสี่ยงมากขึ้นกว่าประชากรปกติเฉยๆคุณอาจจะไม่เป็นก็ได้ถ้าคุณไม่ได้พันธุกรรมอันนี้มาถามว่าจะป้องกันได้ไหมพอมันเป็นเรื่องของพันธุกรรมอ่ะก็ป้องกันยากครับอยู่ที่ว่าใครจะถูกลอตเตอรี่เนาะได้อันนี้มาแต่ไม่ได้แปลว่าได้แล้วจะต้องเป็นทุกคนหรือไหลตายทุกคนนะครับสิ่งที่รายการของเราแนะนำในวันนี้ก็คือก่อนที่จะเกิดอาการไหลตายเนี่ยเขาพบว่ามักจะมีอาการผิดปกติเล็กๆน้อยๆเป็นสัญญาณเตือนมาก่อนเพียงแต่เรารู้สึกว่ามันเล็กน้อยมากจนเราไม่ได้สังเกตเช่นเป็นลมง่ายอยู่ๆเดินเดินไปอ่ะหัวใจเต้นสั่นรัวๆเป็นอยู่แป๊บหนึ่งแล้วหายไปแต่ถ้าคุณผู้ชมละเอียดอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายตัวเองคอยสังเกตนะครับถ้าหากว่าเกิดอาการแบบนี้ขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันเป็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆอันนี้อาจจะต้องไปพบแพทย์นิดหนึ่งเพื่อที่จะตรวจว่าเรามีความเสี่ยงในการจะเกิดโรคแต่ถ้าเรามาย้อนกลับมาพิจารณาในเชิงปาฏิหาริย์เหนือจริงเนี่ยถ้าหากว่าเรากังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับมีเพื่อนในหมู่บ้านเราเป็นโรคนี้กันหลายคนเอ๊ะตายละฉันจะเป็นไหมเนี่ยฉันไม่นอนดีกว่า ต้องบอกว่าคนเราอ่ะไม่นอนไม่ได้นะคุณไม่นอนเนี่ยสุขภาพมันแย่กว่าเดิมแล้วแทนที่จะไม่เป็นเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราเป็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอันนี้แบบเอาส่วนตัวเลยนะทำอะไรแล้วสบายใจทำเช่นถ้ารู้สึกว่าทาเล็บทาปากแล้วฉันสบายใจแล้วผีแม่ไม้ไม่มาเอาตัวฉันไปแน่ก็ทำไปคุณถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครอันที่สองดูตัวเองนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยเรามีสุขภาพร่างกายเป็นยังไงพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าอีกอันนึงเขาบอกว่ามันสัมพันธ์กับการดื่มเหล้าด้วยนะ ผมว่าถ้าดื่มเพื่อสังคมอะไรเนี้ยโอเคแต่ถ้าดื่มมากๆจนเมาไม้ฉันกลัวผีแม่ไม้ฉันดื่มดีกว่าฉันจะได้ลืมอันเนี้ยอันตรายเขาบอกว่าก็อย่าดื่มจนมากเกินไปนะครับพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวลสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้เรานอนหลับสบายและในขณะเดียวกันก็สังเกตอาการความผิดปกติของตัวเองด้วยถ้าช่วงนั้นเรามีอะไรที่ผิดปกติก็ไปพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษานะครับผมว่าร่วมกันนะทั้งทางวิทยาศาสตร์และทางไสยศาสตร์ทางเหนือจริงแล้วผมเชื่อว่าจะทำให้คุณผู้ชมสบายใจขึ้นแล้วก็หันมาดูแลตัวเองได้อย่างสมบูรณ์มีประสิทธิภาพที่ดีครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าวันนี้อาการไหลตายเรามีคำอธิบายทางการแพทย์นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าไม่จริงฉันไม่เชื่ออันนี้ผมว่าก็เป็นวิจารณญาณของเราเราเชื่อสิ่งไหนแล้วทำให้เรารู้สึกสบายใจก็โอเคแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าอาการไหลตายเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับชายหนุ่มในวัยทำงานประมาณ 20-50 ปีมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมบางอย่างที่ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติแล้วเวลาเรานอนหลับหัวใจก็เลยเกิดการเต้นพลิ้วหรือว่าเกิดการเต้นผิดจังหวะทำให้ระบบไหลเวียนล้มเหลวแล้วเสียชีวิตได้นี่คือสิ่งที่ทางการแพทย์พยายามอธิบายอาการนี้ครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ฉันยังเชื่อในเรื่องของมีผีแม่ม่ายจริงๆนะผีแม่ม่ายมาเอาตัวไปจริงๆอันนี้ผมว่าก็ไม่ผิดนะครับเราก็สามารถเชื่อในสิ่งที่ทำให้เราอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สำหรับตัวผมเองแล้วถามว่าเชื่ออะไรเอาจริงๆนะผมก็เชื่อทั้งสองอย่างนั่นแหละ แล้วก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับผู้ชมถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กรุณาช่วยกดให้หน่อยเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่แล้วเรามาพบกับวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกรในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ